นี่ให้โชคนี่โชคตัวนี้เลยเกาะนี่ผู้ที่เกาะให้เบิ้งนี่
โอ
เกาะเข้ารางวัล้ที่หนึ่ง
สาธุสาธุ
อันนี้เกาะเข้ารางวัล ข้างล่าง
ครับโอ
พอแล้วผู้เกาะแล้ว
้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมนะครับมือนี้มาหอดเลยเด้อนะครับผมนะครับมาตามตัวเลขของปู่สารคามนะครับโอ้เลี้ยวได้บ่เนาะนี่เนาะคือตีโค้งไก่เถอะเนาะ โอ้บ่ได้บ่ได้ นี่ครับผมท่านผู้ชมนะครับมาหอดเลยเด้อนะครับผมนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับสำหรับตัวเลขของปู่สารคามนะครับผมนะครับงวดก่อนนะครับผมปู่สารคามก็ให้นะครับผมนะครับ ให้หนึ่งสี่นะครับผมแล้วก็เลขวิ่งของปู่สารคามก็ เลขให้วิ่งหนึ่งกับสี่เท่านั้นนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ติดตามปู่สารคามอยู่นะครับผมเขาก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปรับชมเด้อนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับผมนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับจะเดินทางไปหาปู่กันนะครับ ทางก็ลำบากแค่น้อยเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับก็สงสารก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ข้ามโฆษณาก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับผมไปไปหาปู่กันนะครับ ปู่มันจะอยู่บ่เนาะครับผมนะครับ นี่มาฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับผมนะครับ โอ้ปู่อยู่บ่เนาะ โอ้นี่ครับผมมาฮอดมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับเหมือนเดิมที่เดิมนะครับ โอ้เพิ่นหมู่พี่เพิ่นมาฮอดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปหาปู่กันนะครับเด้อก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมกราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ที่ลูกหาเพิ่นได้นำหลายเพิ่นได้เนาะหมู่เพิ่นที่โทรมาบอกโทรมากล่าว
โทรมากับพุ่นแล้วจนเคียงโทรศัพท์ปูฮ้อนบนห้าสิบสายว่าจะเรียกว่าปุ๊บสิบสี่
โอ้ ครับ
โทรมาก่อนหมู่นี่คือลูกศิษย์ลูกหาทั้งชลบุรี
ครับ
ชลบุรีโทรมาปุ๊บหลวงปู่ เออผมได้แล้วห้าแสน
โอ้สาธุนำเนาะสาธุนำเพิ่นโอ้
เออ มานี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาอยู่หลวงปู่
ครับ
ว่าติมาอยู่แต่ติมายามใดบ่ฮู้เลยว่าบ่ยากหรอกบ่ยากหยังบ่เลี้ยงครอบครัวโลด บาดนี้โทรมาปุ๊บ ว่ามามามื้อสุดท้ายล่ะ
ครับ
ได้เล่นคักเลย
ครับ
โทรมื้อมื้อวันที่สิบหก
ครับ
ตาเช้าเลย
ครับ
ย่างบิณฑบาตไปนี่ติงลิงมาวันผู้ใด สิบสี่เต็มที่เลยเห็นดอกตัวเดียว
ปู่เว้าคำเดียวคำเดียวแล้วสิบสี่เลยฟ้าวบิณฑบาตนำ
คำเดียวตัวนี้เออ บ่ต้องบินบ่บ่ต้องกลับ
โอ้
ล้างรถอยากได้
โอ้ได้เท่าใดได้ห้าแสนเลยติ
บ่น้อยๆได้ห้าแสน
โอ้อนุโมสาธุนำเด้อครับ
ผู้นี่ หมดหนี้หมดสินเรียบร้อยเลย
ครับ โอ
เนี่ยผู้นี่บ้านนี้มาจาก
้ ครับ
ปทุมอีก
ครับ
ปทุมก็แสนเป็นเป็นแสน
ครับ
นครสวรรค์มื้อนี้เป็นแสน
ผู้ที่โทรมาดีใจนำปู่นี่
บ่ทั่ว สารคามก็โทรมาอยู่ในเมืองมันมาบ่ได้ค่าโควิด
เอาบอกว่าแม่นนี่ปู่ปลดหนี้ปลดสินให้ญาติโยมหลายเติบเลยตัวนี้
ก็เลย หลายแล้ว
โอ
หลาย้
อานิสงส์เด้อครับเอฟซี
เพิ่นว่าตามมาแต่หา
ครับ
ห้าหก ปูว่าห้าหกลาง
อ๋อ
ขีดไว้แต่ห้าหกหกศูนย์บ่ขีดผมผมบ่เอาว่าซั่น <laughs> แต่พุ่น
ครับก็ดีใจนำ เอฟซี
เออ
นะครับเด้อที่ได้ปลดหนี้ปลดสินกับปู่สารคามนะครับผมปู่สารคามเพิ่นก็บ่ได้ลอกเลี่ยงหยังดอกครับ
ได้ วันนี้ปูก็สิปลดหนี้ให้ก็ศูนย์สาม
ครับปู่สารคามนี่ก็บ่ได้ลอกเลี่ยงหยังได้ครับเด้อเลี่ยงลอกหยังนะครับเพราะว่าปู่ก็บ่ได้ให้เบอร์เลขที่บัญชีหยังนะปู่เนาะครับหากผู้ใดอยากสิหยังก็เบอร์โทรที่ขึ้นมาให้ก็โทรมาหาปู่เอานะครับ
เออ เออ บ่บ่ยากดอก อืม
นะครับโทรมาทางพุ่นเลยนะครับบ่ต้องมาทางผ่านแอดมินเด้อครับผมนะครับบ่ต้องผ่านมาทางแอดมินเพราะว่าโทรหาปู่เลยนะครับแล้วคุยกับปู่เลยเนาะในด้านจุดนี้นะครับ
ปูดีเลยโทษตีหนึ่งอ่ะก็คุยตีหนึ่งปู
อ๋อ
เออปูใจดีบ่ได้ว่าบ่ได้ว่ารำคาญดอก
ครับ ที่เด้อที่ปู่มีโศกนะครับปู่ที่เพิ่นปลดหนี้กับปู่
หลายอยู่ผู้ละแสนผู้ละหยัง
ครับ
บานี่
ครับ
ทั้งปุ่นยังคักมัน
ทางไหนเนาะครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
ร้อยเอ็ดแม่ใหญ่หนึ่งจนให้
ครับ โอ้โทรมาหาปู่นี่
โทรมาลูกลูกโทรลูกซื้ออยู่กรุงเทพอยู่โรงงาน
ครับ
โรงงานหนึ่งถือผู้ละร้อยผู้ละร้อยผู้ละร้อยเต็มเลยผู้ละร้อย
ถือน้ำปูงวดบ้างนึงนี่
โรงงานเขาถือสี่สิบคนอยู่ในโรงงาน
โอ้ถือเลขปูนี่
เขาดีใจเขาว่าเขาจะโอนเงินมาให้พ่อให้แม่พ่อได้ ใส่พ่อได้เนี่ยโควิดมันเฮ็ดมันไปใส่บ่ได้มันมีเงินนี่เนี่ยเขาจะโอนมาให้ให้พ่อให้แม่เขาเขาว่าดีใจครับ
ครับ โอ
เขาโทร้มาขอบคุณแตกเบิ่มเบิ่มอยู่ห้องเอเชียในโรงงาน
ครับโอ้อนุโมทนาสาธุกับ
เออเออ
เอฟ ซี เด้อแล้วก็ปูก็เป็นสะพานบุญ
โรงงานก็ถือขอนแก่นนี่ ย่ายนี่เราว่าบ่มีเงินสิซื้อพอนมามานี่เราก็ได้ ลูกสาวถือร้อยหนึ่งดีใจเต้นดงดิ้งจนว่าให้
ครับ
นั่นน่ะ
ปูนี่ก็เป็นสายบุญสะพานบุญเด้อครับผมนะครับ
ถึงแล้วก็ต้องโอนไม่ปูดอก
ครับ
ซื้อเยอะกินรอดปูบ่ยากหรอก
ซื้อซื้อกินเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านกับผู้มีบุญคุณพ่อแม่พุ่นเนาะ
เออ ก็พ่อแม่พุ่น
ครับ
แต่อยู่นี่ปูก็ พ่อแล้วการสร้าง
ครับ
สร้างมันหลายบ่ได้มันเป็นที่สาธารณะ
ครับผมก็พักผ้าใสเนาะอ่ะดีใจใน เอฟ ซี เด้อหลายๆท่านนะครับที่ปลดหนี้กับปู่สารคามงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ตามคือเก่าครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับท่านผู้ใดอยากมีโชคก็กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาสุผู้สุคนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดก็กราบนมัสการปู่นะครับจะเดินทางต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ
เออเจริญพรเจริญพรให้อยู่
ปูหลานขอกราบนมัสการขอลาเด้อปู่ครับสา
เออ เออไปเจริญพรเดินทางปลอดภัย
ธุ ครับสาธุ
ทุกคนเดินทาง
นะครับปูปูงวดที่ผ่านมานี่ของปูนี่ก็เขาหนึ่งสี่เลยเนาะปูเนาะ
เออหนึ่งสี่วิ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่วิ่งวิ่งหนึ่งสี่เต็มเต็มเลยราง
ครับผมปูก็เขียนให้หนึ่งสี่เต็มเต็มแล้วก็แล้วก็เด่นตัวเด่นของปูนี่ก็หนึ่งสี่คือกันแม่นบ่ครับ
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่คือกัน
ครับ
หนึ่งสี่
เอฟ ซี เพิ่นให้มาถามหลายนะครับผมเพิ่นให้ให้มาตามปูหลายแล้วก็เลยสิได้มาสอบถามว่างวดนี้ปูปล่อยปูมีตัวเลขหรือไป
อืม มีแล้วเฮ็ดไว้แล้วในอยู่ในใจแล้วอยู่
โอ้มันมันเป็นสูตรคำนวณบ่ปูคือเป็นเป็น
ว่าสูตรคำนวณสูตร
บ่แม่นบ่แม่นนิมิตบ่แม่นฝันเนาะ
ประจำวันบ่บ่แม่นนิมิตเป็นสูตรที่ ต้องจับได้แล้วก็เห็นจริงเป็นจริงเลยบ่ได้ตั๋ว
อ๋อครับผม
เป็นที่เนี่ยบ้านเพียงแต่เฮามาวิเคราะห์ จับให้มันถือกันซื่อๆ
อ๋อครับผมแต่แต่ชุดนี้ของวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่
วันอังคาร
เป็นวันอังคารบ่ครับ
ที่ต้องเขียน เอ่อ เลขประจำวันอังคารเนาะ
ครับปูเดี๋ยวเจ้าธนาคารนำก็ได้เขียนปูเขียนมองนี่ก็ได้ครับผมต่อต่อมาเนี่ยเพราะวิ่งวิ่งบ่หลายตัวแล้ววะ
เขียนให้กันนะมั้งต่อต่อ
อ่า
นี่เท่า
มาอีกกันนะมั้ง
เขียนบน
บ่นี่ซื้อนี่น้อยๆนี่
วัน ต้นไม้ก็ได้ครับวันอังคาร
อืม
อ่าวันอังคาร
อืม
เรียกว่าวันอังคารเนาะ
เลขออก
เออ
วันอังคาร
เลข
เอฟ ซี นะครับผมนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดเด้อครับผมเพราะว่าปู่สารคามนะครับเพิ่นก็สิวางตัวเลขแล้วนะครับผมนะครับ
วันอังคาร
ก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผม
วันอังคารเด้อเลขวันอังคาร เออเอาบ่เริ่มบ่
ครับผม
อ่ะนะครับผมเอาในงวดที่
อืม งวดงวดที่แล้วก็ ปูก็วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง
งวดนี้ได้ปู
หนึ่งแปดสี่วันนี้วันนี้วิ่งสาม
เอางวดนี้เลย
งวดนี้วิ่ง
ตัวใหญ่ๆเลย
สาม
งวดนี้วิ่งสาม
อืมสามแล้วก็ศูนย์
อืม
คนกับสั่งว่าขีดว่าซั่นเออ
ขีดครับ
คนกับสั่งว่าขีด
<laughs> แม่ออนซ้อนบ่บอกเลย
เอออ่อนซ้อนก็ว่าขีด
โอ้เอาครับผม
เออ มันก็หา เท่านี้เด้
อ้าวมาชุดนี้ปูคือปล่อยเลขวิ่งสามชุดครับปูสามตัวเลขครับงวดนี้งวดก่อนปูแค่หนึ่งกับ
อ๋อ
เมื่ออันงวดงวดก้อนกับวันอาทิตย์กับหนึ่งแปดสี่
สี่เท่านั้น โอ้กำลังวันกำลังวันมาสามตัวมาสอง
อ๋อหนึ่งแปดสี่
กำลังกำลังวันนี่เขาเขาเขาเฮ็ดเป็นสามตัว
ตัว โอ
เตี้ยว่าวันนี้
้
เฮ็ดวิ่งสองตัวนี่
ครับ
ครับ
เอาเส้นนี่บ่เหรอ
ครับ อะไรครับปูเนี่ย
วิ่งวิ่งเนาะ วิ่งเสียละ
อืมตัดตัดตัดมาแล้ว
วิ่ง ตัดตัดวิ่งบัดนี้ตัดวิ่งให้
อ๋อตัดวิ่ง
ครับ
ศูนย์
อืม
ขีด สาม
โอ
อ๋อแค่นี้ครับ
อืม
้ครับ
แค่นี้ได้วิ่งนี่เนี่ย
ครับ
ตัดหาออก
ครับ
ครับวิ่งใส่มาเองใส่ใส่มาเองนะปูใส่มาเองนะ
บ่บ่ได้ตัดหาเด้
อีกเนี่ยเออครับผม
ใส่ไม่เอก
เอา
อ่า
มา
ครับ
บานี้ตัวเด่นบานี้
ครับ
ตัวเด่นคือคือตัวตัวเด่นเลยล่ะ
ครับ
ตัวเด่น
คือตัวเหล่นเลย
ตัวเด่นเลย ศ
อืมู
นย์ ตัวใหญ่ๆเลยบัดนี้
ครับ
สามขีดนี่
โอ้
ตัวนี้เลยเล่นเลยผู้ใดเล่นเล่นก้อนหมูได้ก้อนหมูเล่นรุ่นรุ่นนี่เอาอัน
ครับ
อืมเด่นบุญเขาอัน
เด่น เด่นศูนย์สามอ่ะปู
นี่แหละ
เด่นศูนย์สามเนาะ
อืมบานี้
เด่นศูนย์
ร่องร่อง
ครับ
เอ่อมันจะมีสามตัวเด้อัน
ลองเด่นบ่ ลองเด่นเนาะ
ร่องร่องนี่ปูเสียว สามห้า ตัวหนึ่งอีกอะคือศูนย์ห้า นี่
อืม
ตัวนี้ละ
ร่องร่องนี้ร่องนี้สามหาก็ศูนย์หา
ตัวนี้ เออเอาเอาออกมาจากนี้
แล้ว ครับจับว่าง่ายคือจับมาจากเลขเด่นตัวนี้
จากเด่น
ครับจากจากเลขกำลังวันนี่เป็นบ่นี่กำลังวันนี่กำลังวันนี่
อืมแต่ว่าขึ้นบนก็ได้ลงล่างนี่แต่ว่าล่างนี่ผู้ที่จัดให้ตัวเดียวเอาตัวนี้ที่ไม่มาด้วยกันโอ้ เลขดับแปดเด้อแปด
อืมเลข
เอาดับแปด
ครับ
ดับแปดหลักหน่วยอืม
รับแปด รับ
หลักแปดหลักหน่วย
หลักหน่วย
อืม
รับหน่วย
ดับหลักหน่วยคือแปด
ดับบนดับล่างครับปู
ครับผม
ที่บ่มาน้ำกันกะตัวนี้นี่ แปดอย่าไปจับซื้อใส่กัน นี่อันนี้อันนี้ที่บ่มานำกันนี่
ฉีดน้ำในปูฉีดกลางน้ำเนี่ยมันจะได้หัวเป็นโตเป็นโต
แปดห้าหนึ่ง
เออ
ประมาณน้ำกัน
อืม
ซื้อจังไหนก็บ่ถูกนี่ซื้อห้าแปดก็บ่ถูกซื้อห้าหนึ่งก็บ่ถูกสิบห้าก็บ่ถูก ห้าแปดก็บ่ถูก
สิบแปดกับบ่ถือ
บ่ที่มันมันมันบ่มานำกัน
ที่เป็นเลขสามตัวนี่ประมาณน้ำกัน
บ้านนี่ ปู่สิให้มันมานำกันได้คือเอาตัวนี้ มันสิบ่หลายสิล่ะ
เขียนมังปู
นี่ไหมปู่สิให้ตัวนี้เด้อ แปดครับมันสิมานี่มัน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 มาแบบนี้
มันสิมากับสาม
สาม เออบานี้คันหานี่ หานี่นี่หานี่มันมันหาเสียวอย่างยังใช้ หานี่กะ หาสาม
ห้าสาม
อืมบานี้ ศูนย์เด้ ศูนย์กับศูนย์หา นี่ตัวนี้แหละ
ถ้าจะมานํกัน
ที่มานำกันได้
อันนี้ส่วนนี้สิเป็นล่างเป็นบนหรือเป็นจังไดครับปูในจุดนี้ครับ
ในจุดนี้นี่ ก็ทั้งล่างทั้งบนนะล่างนี่ผู้ให้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวใดครับปู
ล่างตัวเดียวอ้าวตัว
ตัวตัวไหนครับปู
นี่
ใดเนาะ
เด่นน้ำมาน้ำกันเลยเนาะล่างนี่เนาะ
ครับ
ครับล่างตัวเดียว
ล่างตัวเดียวห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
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 อ่าพี่น้องครับผมหายังมา
อืม
ล่างตัวเดียวห้าเจ็ดนะครับ
อยู่เด้องวดนี้
อืมเอาตัวนี้นะมาหาเอามานี่เอาเจ็ดเอาตัวร่องมาใส่มันมีตัวร่องอยู่
เดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้เรียกกำลังวันของวันอังคารบ่ปูนี่
นี่ของเต็มเต็มเลยวันอังคาร
อ๋อลบลบวิ่งออกนะครับปูลบขีดวิ่งออกนะครับเพราะว่าวิ่งมาอยู่พี่มีแล้ว
เจ้
ครับลบวิ่งตัวนี้นะคน
อ่า
เอฟ ซี บริษัทส่วนเออนี่ครับ
คือคือตัวนี้เป็นเลขเลข
เลข
กำลังวัน
กำลัง
รางวัล
อังคาร
วันเนาะสามศูนย์ห้าบัดนี้วิ่งนี่ศูนย์สาม
กำลังว่า เออ
นี่ศูนย์สามครับผม
เออนี่คุณ ตัวเด่นพี่
ปูบัด บัดนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดมากเลยนะปู
ล่างนี่ เจ็ดนี่ปูออกมาจากจากตัวนี้เดี๋ยวดิเขียนใบนี้ให้เบิ่ง
เป็นสูตรของปูอีกทีหนึง
เออเขียนนี้ได้นี่ไหมที่จริงแล้วนี่
โอ้
เอ่อ เลขเลขอะ เลขอะ ของวันอังคารเนี่ยมันเห็นวันอังคาร วันอังคารนี่เนาะ ของวันอังคารเนี่ย มันมีอยู่นี่สูตรนี้มันมี เอ่อตัวเด่นของมันนี่คือสาม ศูนย์ห้าบานี้ตัวร่องของมันนี่มีเจ็ด สามสี่นี่เด้
โอ้มันมีมันมีตัวรอง
ม้วนบริเขียนใส่หัน
อืม
นี่ตัวร่องนี่ปูเรียกตัวนี้มาใส่นี่
อืม
บานี้ตัวนี้กับตัวนี้ก็เข้ากันได้เด้นี่ นี่อย่าลืมด้วย
ตัวตัวตัวที่ปูสี่ให้
ต่อตัวนี้บ่
ให้เอฟ
เอฟ ซี
ซี ลงทุนอ่ะ
ลงทุนก็คือตัวนี้ที่สิเขียนต่อไปนี่มันบ่ครับปู
เอออันนี้เป็นเป็นเป็นอันนี้เป็นเป็นเอ่อเรียกว่าวันที่หนึ่งนี่
อ๋อ
อืม
หนึ่งมิถุนา
เรียกว่าวันที่หนึ่งช่องช่องของวันที่หนึ่งไหม
อ๋อครับ
นี่นี่มันจะเป็นช่องที่
อ๋อ
นี่ผู้ที่บ่บ่ต้องทายก็ได้
เป็น ครับผม
นี่นี่
อ๋อมันเป็นในช่วงในช่องช่องเลขแถวของวันที่หนึ่ง
เออ
อ่าครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็เข้าใจกันนะเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปูเราสิปูจะดี
เออคันบานนี้ที่ให้เล่นบานนี้
ครับ
อันนั้นทายไปเสียบานนี้ที่ให้เล่นเด้อ
เลขตัว ให้ลงทุน
ตัวที่
ตัวตัว
ให้ลงทุนเออ
ลงทุน
ตัวสิให้ลงทุน
ให้ลงทุนนี่คือ เอ่อเอาเอาเด่นบ่เหรอเนาะเด่นเนาะ
ตัวที่จะลงทุน
เขียนเด่นบ่
ครับจะเด่นก็ได้ปู
เออเขียนเด่นอันนี้ ปูเขียนเองเนี่ยเนี่ย
ครับ
บ่แม่นให้ผู้อื่นมาหลอกบ่ให้ผู้อื่นบ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาอีกซ้ำ
ครับ
เด่นเลยก็คือ สาม ไม่ศูนย์อยู่เสียล่ะ เออเอาเอาสามตัวกันเนาะ
ครับ
ศูนย์สาม
โอ้
แล้วก็สองตัวบัดนี้ก็ เขียนนี่บ่สองตัว บ่เขียน
ครับเขียนตัวนี้เลยก็ได้ครับนี่
ตัวตัวนั้นมันนี้ก็เลยครับปูบ่ต้องว่าอันสองตัวนะครับเพิ่นหูอยู่แล้วครับ
เด่น
เอฟ ซี นะครับเราเขียนสองตัวให้
ครับ
สองตัวนี้เนาะ
ต่อต่อเลย
ครับ
เขียนมาได้ครับผม
อืม สองตัวนี่ละ
ศูนย์สาม
อืม ขีดนี่ตัวเด่น
อืมครับ
เด่นบานี้ ตัวร่องนี่ ตัวร่องนี่ ปูที่ให้เอาตัวร่องคือเอา อืม ศูนย์ห้าโอ้ใกล้กันแล้ว ศูนย์ห้ากับ สามห้า ตัวนี้ละ ล่างมัน ล่าง ล่างก็คือ ห้าเจ็ดตัวเดียว
อ่าเจ็ดตัวเดียวเลยลาง
ห้าเจ็ดตัวเดียว
อืม เออ
กับล่าง
ไม่ต้องกลับซ้ำ
อันนี้คือคือ
เป็นบนบ่
ให้ลงทุนงวดนี้เนาะครับ
เอองวดนี้แต่ว่าผู้ผู้จับเป็นเป็นเป็นสองคู่อยู่เด้เอาอยู่บ่จักคู่
สามตัวบ่ครับ
เออสามตัว
ครับ
สามสามตัวเนาะคู่คู่นี่คือเกต ศูนย์สาม
อืมครับ
อืมงามงาม
นี่
เพิ่มเข้าไปแค่เจ็ดที่เหลือก็ศูนย์สามคือเก่า
ครับ
ครับ
ครับตัวนี้ครับตัวที่ให้จะลงทุนนะปูเนาะ
เออ เออ เออ
ชุดนั้นเนาะ
มานี้เออที่บ่มานำกันเนี่ย เด็กที่บ่มานำกันนี่ ก็คือตัวนี้ล่ะให้โยมไม่พิจารณาเบิ่งนี่อยู่ในช่องของคนกับสร้าง ซ่อนที่อีสาน แล้วก็ เบาที่แก่น ตัวนี้อย่าซื้อขันมีมันจะความบ่เสียเงิน แอปจี้นี่แปดห้าห้าแปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็อย่าไปซื้อขันสี่มักหนึ่งผู้ที่จัดให้ ขันมีหนึ่งนี่ต้องเอาแบบนี้เด้ หนึ่งเก้า
อืมถึงใจแล้ว
เออขันมีขันมี
มาถึงทางแล้ว
ขันมีอันหาเฮาเก่าศูนย์หา
มาถึงทางแล้ว อืมมาถึงทางแล้ว
ขันมีแปดเฮาเก่าแปดสาม
อืม
นี่ซ้ำนี่เล่นได้
อ้าวครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือตัวเหรียญเด้อบัดนี้
เออ อืม
นะครับมา
อันเดียวเลยนะ
เนี่ยครับ
ลักเอ่อ
พี่น้องที่วินหัวได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อยก่อน มามามา
หมูเอองะเด้
ครับผมก็ ครับผมก็ มาสรุปนะครับเด้อสำหรับตัวเลขของปู่สารคามนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมนะครับบางท่านหลายท่านนะครับที่เมืองอยู่กะอาจสิบ่เข้าใจนะครับเพราะว่าตัวเลขเต็มหน้ากระดานนะครับผมแต่เดี๋ยวอาจสิมาอธิบายปีกย่อยนะครับว่าตัวใดเป็นตัวใดนะครับผมนะครับเดี๋ยวสาๆไปนำกันเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมนะครับเป็นเลขออกวันอังคารนะครับผมนะครับเลขนี้ออกวันอังคารนะครับสำหรับเลขกำลังวันของวันอังคารก็คือสามศูนย์ห้านะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมปูไหมาสามศูนย์ห้านะครับสำหรับเลขวิ่งของปูนะครับผมสำหรับงวดก่อนปูให้หนึ่งสี่นะครับผมแต่งวดนี้นะครับผมนะครับที่ปูซี่ให้นะครับผมก็คือศูนย์กับสามนะครับนะครับนะครับเขาตามไปกันเรื่อยๆนะครับเด้อท่านผู้ชม ปูให้วิ่งศูนย์กับสามนะครับผมแล้วก็ตัวเด่นนะครับผมนะครับตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นของปูนะครับผมปูไหมา
เรียนได้
เย็นศูนย์สาม
เด่นศูนย์สามนะครับผมท่านผู้ชม
ซื้อเร็วได้เร็ว
นะครับผม
ซื้อเรียอะไรเร็ว
แล้วก็ล่างนะครับผมล่างนี่ห้าเจ็ดครับ
เออ
ลางห้าเจ็ด
ล่างห้าเจ็ดเด้อนะครับล่องนะครับผมล่องนะครับท่านผู้ชมนะครับล่องสามห้าศูนย์ห้านะครับผมนะครับผมสลับดับหลักหน่วยนะครับผมรับดักหน่วยก็คือดับแปดนะครับผมนะครับเข้าใจเนาะนะครับดับแปดนะครับผมนะครับสลับตัวเลขที่จับคู่บ่ได้นะครับผมที่บ่มานำกันนะครับตัวเลขที่ไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับก็คือแปดห้าหนึ่ง
ตัวเดียว
แปดมีแปดมีห้ามีหนึ่งนะครับผมที่บ่มานำกันนะครับผมนะครับสลับมาหนานี่นะครับผมนะครับผมมามาทำปีนะครับเนาะนี่คือตัว
อ่าเพิ่นจะให้ลงทุน
ตัว ตัวที่ปูเพิ่นให้ให้ให้ลงทุนครับผมปูทับไว้นะครับผมครับปูที่ปูเพิ่นบอกให้มาเลยครับให้แคปนะครับผมหนานี่ให้แคปเลย นะครับผมแคปได้เลยครับเด้อหนานี่นะครับเป็นตัวสี่นะครับผมนะครับ
อันนี้เป็นสามตัวให้สามตัว
อ่านี่ครับตัวที่ลงทุนนะครับเด้อสลับตัวเลขเด่นสามตัวนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเอาสามตัวนะครับนำไปลงทุนนะครับผมปูไหมานะครับผมสังเกตง่ายๆครับผมมีเพิ่มมาแค่ตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะครับผมนะครับเลขเจ็ดเด้อครับผมปูให้สามศูนย์สามนะครับสลับสามตัวนะครับปูก็เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดศูนย์สามนะครับผมแล้วก็สองตัวนะครับปูจับให้ศูนย์สามก็คือตัดออกมาจากสามศูนย์สามนะครับผมนะครับเข้าใจนะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตัวรองนะครับผมสลับตัวรองนะครับผมปูจับให้นะครับตัวรองปูจับให้คือศูนย์ห้าสามห้านะครับผมศูนย์ห้าสามห้านะครับผมล่างนะครับผมล่างแข็งๆนะครับผมล่างแท้ๆนะครับผมคือห้ากับเจ็ดนะครับผมห้าเจ็ดนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมตัวเลขนะครับผมที่ปูมันจะจับให้นะครับผมตัวที่ไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับปูก็จับให้นะครับผมนะครับจับให้
แต่ว่าถ้าจะมา
ถ้าจะมา
ถ้าจะมาก็สิมาตามนี้
ครับถ้าจะมานะครับผมปูจับให้นะครับผมนะครับคือมีหนึ่งเก้า ศูนย์ห้า แปดสามนะครับผมในหน้ากระดาษนี้นะครับผมในหน้ากระดาษนี้ก็คือว่าให้ เอฟ ซี แคปแล้วนำไปลงทุนได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็วิ่งก็คือศูนย์สามนะครับผมอยู่ฟังพุ่นนะครับวิ่งนะครับผมเขาบริเขียนใส่กระดาษนี้ไว้ นะครับผม
ทั่วมาทั่วให้ฝนตกมาใส่หน้าผู้ขายท่วมนี่เล่นรับรองตก เอาเงินเอาทองเนื้อไป ค้าขายแน่นอนเลย ผู้เห็นผลแล้วผู้บ่ายนี่ผู้ก็ดีอธิษฐานนี่ให้โชคนี่โชคตัวนี้เลยเกาะนี่ผู้ที่เกาะให้เบิ้งนี่
ครับโอ
เกาะเข้ารางวัล้ที่หนึ่ง
สาธุสาธุ
อันนี้เกาะเข้ารางวัล ข้างล่าง
ครับโอ
เกาะแล้วผู้เกาะแล้ว
้ สาธุครับ ปูว่าตะขอสั่งก็ให้เลยเด้อครับ
ข้าง
เอฟ ซี นะครับผมนะครับอ่ะมาสรุปสุดท้ายที่หนึ่ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง